โปรไฟล์ดีหน้าตาดี หน้าตาน่าเชื่อถือ คนไทยด้วยกันหลอกกันนี่เจ็บปวด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผัวทิพย์ตัวทิพย์โอ้ยช่วงนี้ก็ใช้ย่อยเลยนะคะ อยากวอนเนาะฝากสาวๆทางเมืองไทยนะคะว่าข้อควรระมัดระวังไม่ว่าฝรั่งไทยเดี๋ยวนี้ กลัวแต่ฝรั่งจะเป็นสแกมเมอร์หลอกนะคะ คนไทยเรานี่แหละอาจจะเป็นตัวสแกมเมอร์ก็ได้นะคะ เพราะการติดต่อและวางแผนพูดคุยแล้วมันจะมี คนไทยระหว่างติดต่อทางเมืองไทย อยากบอกทุกๆคนว่าข้อควรระวัง และหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะ คนที่เราเชื่อใจไว้ใจและรู้จักดีนี่แหละอันตราย นะ เนาะที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ เกิดขึ้นในตอนนี้ที่ยายจ๋าได้พูดคุยทั้ง FC แล้วก็เรื่องราว ตัวทิปเนาะจากใน YouTube ที่เพื่อนพี่มาเล่าสู่กันฟังที่ซื้อ2แถม1ช่วยร่วมด้วยช่วยกันจ่ายสดมีโปรโมชั่นเหมือนซื้อเสื้อผ้าไอ้พวกเนี้ย โห บอกเลย เนาะจงย้อนคิดเลยนะคะ ไม่ใช่ช็อปเสื้อผ้าลดราคาทีปีละ2ครั้งนะยายจ๋ามาอยู่ที่นี่20 ปีนะคำว่าตั๋วซื้อ2แถม1ยายจ๋าก็ไม่เคยได้ยินเนาะ แต่ก็เข้าใจในหัวอกคนไทยเราเพราะคนไทยด้วยกัน พูดกันรู้เรื่อง ฝรั่งก็สามีก็เชื่อใจนะคะ แล้วก็ข่าวที่ ครอบครัว4คนพอไปถึงสนามบิน ขึ้นเครื่องจะไปไทยแล้ว เขาไม่มีชื่อในสนามบินเนี่ย แล้วพอติดต่อหาถามไถ่หาตัวหายไปเลยนะคะ โอ้โห โอเคเราเข้าใจนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้น เพราะระหว่างโควิดพอดี ตั๋วเลื่อนเงินเข้าบัญชีตัวเองแล้ว ทีนี้พอเราจะ confirm ไปแล้วตัวเองไม่มีเงินจกออกมานะ อันมองอย่างดีนะเข้าข้างเขาในทางหนึ่ง แต่คนเราน่ะ ทำอะไรถ้าไม่คิดจะโกงใครมันต้องรับผิดชอบมาตั้งแต่แรก มันต้องเคลียร์ทุกเรื่องราวนะคะเคลียร์ทุกเรื่องราวให้หายข้องใจกับสิ่งที่ เขาได้เสียเงินไปอย่าลืมว่าตั๋วคนหนึ่งการกลับเมืองไทยเนี่ย 3-4 หมื่นขึ้นต่อคน แล้วทีเนี้ย ในเมื่อมันมีตัวอย่างมันมีแบบอย่างหรือมันอาจจะเป็น เขาเรียกว่าสร้างกลุ่มสร้างให้เขาเห็นว่ามันไปจริงได้จริง มีรถจริงนะคะ อันเนี้ยพวกเนี้ยเขาทำเป็นขบวนการ เนาะ หลายเรื่องราวนะคะ ข่าวคนไทยหลอกกันเองเนี่ยเจ็บปวดมากๆ ยิ่งทางในต่างแดนก็มีในเมืองไทยก็มี แล้วอย่าลืมนะเขาไปเอาความเชื่อความรู้สึกคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากคนที่แย่แต่อยากมีอนาคตอยากหวังอนาคตที่จะมาต่างแดนหรืออยากหวังพาครอบครัวไปหาพ่อแม่ นะตีกันเนาะผัวทิพย์ตั๋วทิพย์นะคะวันนี้รวม <laughs> ศูนย์นะมาเล่าสู่กันฟังนะคะเนาะคุณมีความรู้สึกยังไงนะในมุมของยายจ๋าคนที่หลอกคนบอกเลยบาปอยู่ในใจ คุณไม่มีวันลืมนะคือสร้างกรรมให้กับเขาเรียกว่านรกในใจของตัวเองไม่มีวันสางคุณคิดว่าคุณ happy ยายจ๋าไม่เชื่อนะคะเพราะว่าอย่างตัวทิพย์เนี่ย เขาก็แจ้งตำรวจทั้งในประเทศที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ทางเมืองไทยด้วยคิดดูซิจะอยู่กันยังไง เนาะจากการที่เห็นเงินแล้วโลภนะโลภมากลาภหายสุดท้ายชีวิตต้องหลบหลบซ่อนๆสู้ดีอยู่กันอย่างซื่อตรง หาเล็กผสมน้อยลุยกันไปเนี่ยมันจะภูมิใจกว่าไหมนะคะอันนี้เราอยากมาหยิบยกเล่าสู่กันฟังในหนึ่งอีกข้อหนึ่งนะคะการที่ มีคนไทยอ้างว่า เรานะคะ หาผัวให้แต่งงานเพื่อที่จะมาทำงานเนาะไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่กับฝรั่งนะคะมันไม่ใช่เกณฑ์แถวนี้กฎเกณฑ์ของแต่ละเพศการแต่งงานฝรั่งไม่ยอมแต่งงานกับใครง่ายๆถ้าไม่ได้รักจริงโอเคบางคนอาจจะมี business นะคะเมื่อก่อนยายจ๋ามีเพื่อนเบลเยียมเลยเอา หยิบยกเลยนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งที่รู้จักเมื่อก่อนนะไม่ใช่รุ่นนี้เพราะปัจจุบันกฎหมายไม่ง่ายเลยนะคะเมื่อก่อนเนาะเขาไปแต่ง ผู้หญิงไทยเราจ้างเขาแต่งนะคะเพื่อที่จะมาทำงานเราเสียนะคะเราจ่ายทุกอย่าง แต่ทีนี้กำหนดเหมือน2ปี3ปีเลิกลาหย่ากัน เขาอยู่ได้แต่ก่อน นั่นแหละมันทำให้กฎหมายแต่ละประเทศเปลี่ยนแปลงไปเพราะวิ่งตามคนที่ทำผิด นะสาวๆเข้ามาหนี ไม่กลับตามกฎเนาะเขาก็เลยใช้ระบบนี้เปลี่ยนแปลงเข้มแข็งขึ้นเพื่อป้องกันประเทศเขานะคะมีแต่ทีนี้การแต่งงานไม่ว่าจะแต่งหลอกหรือจริงเข้ามาอยู่ประเทศเขาเขาจะมี control นะคะหนึ่ง control เรามาอยู่เขาไม่ได้แค่เข้ามาตรวจว่ามีแค่รายชื่ออยู่ตรงนี้นะคะพี่น้องขา เนาะและเขาก็ไม่ได้มาแค่ตอนกลางวันนะมีตอนที่ยายจ๋ามา ตอนกลางวันรอบหนึ่ง3ครั้งนะคะ3 ทุ่มเขาเข้าลอยเข้ามารอบหนึ่งแล้วเขาก็เข้าถึงที่นอนเลยนะเปิดตู้ผ้าเลยนะว่ามันมีเสื้อผ้าผู้หญิงไหม มีเสื้อในมีชุดนอนหรือว่าจริงไหมหรือว่าหลอกเขาเพื่อที่จะมาทำงานนะคะนั่นคือสิ่งที่อยากให้รู้ว่าการแต่งงานถึงแม้จะแต่งงานแค่ในนามหรือจ้างฝรั่งแต่งงานก็ตามเราต้องเห็นหน้าผู้ชายผู้ชายก็ต้องสัมผัสเราเพราะอย่าลืมว่าคำว่าจดทะเบียนมันก็เป็นเชือกที่ไปแขวนคอฝรั่งเช่นกันนะคะ นี่คือสิ่งหนึ่งอยากให้สาวๆควรระวัง คนเราอะหวังอนาคตเนาะ หวังที่จะมาทำงานแล้วคนไทยคุยด้วยกัน เชื่อใจ ฝากชีวิตเลยโอ้ได้เงินลงทุนไปสัก 20,000 30,000 นะแล้วได้ไปอยู่ที่นู่นทำงานไม่เป็นไรจริงๆแล้ว นะคะการที่ มีการวางแผน แล้วหลักฐานฝ่ายชายไม่มีให้เรา ยื่นเพียงแค่ส่วนเรารู้สึกว่าอุ่นใจแล้วคนที่ทำเป็นคนกลางมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นะอย่างน้อยหนึ่งเราต้องได้เห็นหน้าผู้ชายสอง นะคะ สิ่งที่ค้ำประกันชัวร์ๆว่าเราต้องรู้กฎในแต่ละประเทศนั้นว่าการแต่งงานคำว่าหลอกแต่งหลวงไม่ได้รู้กฎหมายไม่ได้รู้กับเราอย่าลืม นะ นะ แล้วเชื่อเลยว่า ให้เราจ่ายแค่ค่าตั๋วหรือว่าวางแผนทำวีซ่าส่วนตัวเองแค่ 20,000 กว่าเนี่ย แล้วฝรั่งนะเขาไม่ได้เห็นเราไม่ได้ชอบเราเนี่ย เขาจะยอมจดทะเบียนกับเราง่ายๆเหรอ มันไม่ใช่คำพูดลอยๆที่คนกลางนะคะ นะเอามาพูดมาเอ่ยเพื่อที่จะได้เงินส่วนนี้ไปโอเคมันไม่ได้มากมายโปรไฟล์ดีสวยขนาดนั้นเงินแค่นั้นกระจอกนะแต่ถ้าเกิดว่าทำได้กับหลายๆคนล่ะ เขาจะกินเงินไปเท่าไหร่ ย้อนคิดตรงนี้นะคะประเภทที่ว่าสวยหรูเลิศภายนอก ความเชื่อใจเนาะคนที่เราไว้ใจและรู้จักนี่แหละมันยากเขาไม่ได้ตัดบทแต่เขาไหลตามน้ำได้นะคะยายจ๋าก็เคยเจอมาแล้วเนาะโอเคเรามองแล้วมันไม่เดือดร้อนถ้าเรายั้งตัวเองได้เร็ว เราก็จะปลอดภัยแต่ถ้าขอเล็กขอน้อยเสริมเล็กเสริมน้อยค่านั่นค่านี่ถ้าเรายังปล่อยอยู่อันนี้ย้อนคิดถึงตัวเองให้ดี ยายจ๋าอยากเป็นกำลังใจทุกๆคนนะคะการหลอกลวง มันมีทุกที่นะอย่างออนไลน์อย่าง YouTube อย่าง Facebook แต่เราจงยึดมั่นถือมั่นและจงเชื่อถึงแม้จะเสียไปแล้วเราก็ต้องมองหาหลักการให้ถูกกับกฎและสิ่ง ที่ควรรู้ของแต่ละประเทศที่เขายื่นเสนอเข้ามาเพราะอย่าลืมว่า YouTube เดี๋ยวนี้เหมือนเปิดหูเปิดตาเปิดโลกกว้างนะคะทุกคนมาเล่าสู่กันฟังแล้วยิ่งเกี่ยวกับเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยเยอะมากเขาก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วเดี๋ยวนี้บอกเลยฟันธงไม่ได้ว่าฝรั่งเป็นสแกมเมอร์นะคะ ไม่ใช่แค่ฝรั่งอย่างเดียว เพราะว่าเคสที่ เราคุยกันมาเนี่ย ทำไมไม่ได้คุยกับฝรั่งแต่ตม.ทางเมืองไทย เป็นคนติดต่อนะนั่นนี่เป็นผู้หญิง นี่เป็นส่วนหนึ่งที่เราควรระวัง และหนึ่งสิ่งที่เราจะไม่เจอหนึ่งอย่าโลภมากนะคะสองอย่าคิดว่าของฟรีๆมันจะมาได้ง่ายนะคะสามคนที่พูดแล้วเปย์แล้วง่ายแล้วได้ทุกอย่างกับการที่เราเสียเล็กน้อยเนี่ย ตรงเนี้ยเชื่อได้แค่ไหนนะคะคำว่าเชื่อนี่แหละที่เราพลาด เนาะที่เราพลาดเพราะเรารู้จักกันดี พอรู้จักกันดีแต่เราไม่รู้เลยว่าช่วงระหว่างที่ชีวิตเขามาอยู่ต่างแดนเขาเป็นยังไง นะภาพสวยหรูใครๆก็ทำได้นะคะพี่น้องคะ แต่ถ้าจริงใจจริงๆเนี่ยการเปิดกล้องคุยกันเดินโชว์นี่อันนี้นะฉันทำงานอยู่ตรงนี้นั่นนะยายจ๋าอีแจ๋วก็คืออีแจ๋วนะ เนี่ยนี่คือบ้านที่ไม่ได้หรูเลิศอะไรเลย นั่นคือ โปรไฟล์นะคะโปรไฟล์แต่ว่าอย่าลืมว่าคำว่าภาพสวยสร้างได้ คนที่เขาจะหลอกคนได้เนี่ยบอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์การพูดจาเปอร์เซ็นต์การที่ เขาเรียกอะไรอะเสน่ห์ปลายปาก รักตูหลงตูนี่สุดยอดนะถึงได้เป่าเงินเป่าทองออกมาจากกระเป๋าคนอื่นได้ แต่บอกเลยนั่นคือสร้างกรรมถึงแม้วันนี้คุณจะอยู่อย่างสบายนะคะ ถึงนาทีสุดท้ายบุญคุณหมดคุณก็จะได้รับกรรมส่วนนั้นเช่นกัน จริงๆแล้วกรรมเดี๋ยวนี้มันตามจรวด เพราะอย่าลืมว่ากรรมหลอกค่าเครื่องบินมันก็ไปเหมือนเครื่องบินนะมาเร็วเหมือนเครื่องบินเห็นไหมแป๊บเดียว สุดท้ายขุดรูอยู่ ต้องศูนย์เขาเรียกทำตัวเองให้สาบสูญ สุดท้ายแล้วมันจะพ้นคุกไหมถามจริงคนไทยเราถามจริงนะฮะเห็นเพียงแค่ว่าเงินเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะ สร้างเขาเรียกว่าตัดปัญหาของตัวเองเหรอ บำบัดตัวเองแต่ทำร้ายคนที่เชื่อใจทำร้ายคนที่กำลังแย่แล้วคน หมวดหมู่ที่โดนหลอก ก็คือกลุ่มที่กำลังแย่กำลังหาอนาคตกำลังหาช่องทางหาโอกาสให้กับตัวเอง โอ้โหเจ็บปวดมันอาจจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายของเขา นะที่เขาตัดใจเพื่อที่จะหวังเอาอนาคต ตัดใจเพื่อที่จะเดินหน้าสร้าง นี่แหละนะคะแต่ว่าวันนี้ยายจ๋าได้คุยกับ FC ก็ขอบคุณเลยนะคะเพราะเขามี1พลังบวก2มองอย่างเข้าใจถึงแม้จะเสียรู้ก็ตามนะ3เนาะคนถ้ามีสตินะยายจ๋าบอกเลยถ้าเรายังมีสติ ตรงเนี้ยเราจะ ตั้งหลักได้เร็วแล้วยอมรับว่าเราพลาด แล้วเราก็ปรับตัวแต่ถ้าบางคนเนี่ยเสียสติไปเลยนะคะ กับเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตเนี่ย เนาะอันนี้คือสิ่งสำคัญตัวยายจ๋าเรื่องสแกมเมอร์เพื่อนเป็นครูด้วยซ้ำที่เพชรบูรณ์นะคะเคยเล่าวิดีโอเก่าแล้วอันนั้นก็โอนเงินแล้วโอนเงินอีกจนรอบที่3ขนาดเราเตือนยังไงก็ไม่ฟัง แถมว่าเราอิจฉาอีกต่างหากสุดท้ายเงินก็เองไม่มีเป็นหนี้ด้วยซ้ำหวังที่จะเอาเงินล้านของเขา นะอันนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไทยหรือฝรั่งนะเพราะว่าไม่ได้เห็นหน้าด้วยซ้ำเพียงแค่ เสียงพูด ไม่สะดวกนั่นไม่สะดวกนี่ข้ออ้างพวกนี้มีมากมาย จริงๆฝรั่งจริงๆถ้าอยากได้เมียจริงๆนะเขาต้องเปิดเผยเปิดดูเดินนั่นคุยได้เป็นชั่วโมงอันนั้นนะมันหลอกลวงกันไม่ได้ละรอบบ้านรอบช่องไม่ใช่แค่ภาพสวย อย่าหลงรูปนะคะอย่าหลงการหรูนะคะมันจะทำให้โดนหลอกได้ง่ายเนาะนี่คือหัวใจสำคัญจงใช้วิจารณญาณนะคะเพราะภาพสวยเนี่ยดึงมาจากที่ไหนก็ได้นะคะ หล่อเกินไปสวยเกินไปสายเปย์เกินไปนะต้นทุนแค่นี้เรามีอนาคตได้ขนาดนี้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งชวนเชื่อ หลอกลวงในโลกออนไลน์นะคะยายจ๋าก็ ฝากเป็นกำลังใจทุกๆคนเนาะยายจ๋าก็ขอขอบคุณทุกๆเรื่องราวนะคะที่เข้ามาคุยยายจ๋าก็หยิบยกวิดีโอนี้ มาเล่าสู่กันฟังเป็นวิทยาทานข้อควรระวัง แต่ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะมาปิดโอกาสให้กับตัวเองที่จะไม่กล้าแชทกับฝรั่งหรือว่ากล้าแชทหาผัวฝรั่งนะคะกล้าแชทเปิดใจให้กับใครแต่พยายามดึงสติและเข้าใจให้ไว นะคะคนที่เราเชื่อใจอาจจะร้ายก็ได้เงินทองอยู่ในมือพยายามอย่าจ่ายได้ง่ายนะคะทุกอย่าง ให้ดิ้นรนและทำด้วยตัวเองการหาผัวฝรั่งเช่นกันยายจ๋าแนะนำอยู่ดีก็คือเข้าเว็บไซต์หรือไปสถานที่ของเขานะใครจะดูถูกเราไม่แคร์สมัยนี้สมัยใหม่แล้วดีไม่ได้หามันจนได้ดีนะคะจริงๆไม่ว่าไทยฝรั่งเนาะมันอยู่ที่บุญวาสนา เปรียบเทียบว่าฝรั่งดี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 ไอ้ที่ตกยากกันอยู่เนี่ยถ้าย้อนไปสิ คนไทยเราก็ดีมีอยู่มากมาย มันอยู่ที่บุญกรรมทำแต่ง มันอยู่ที่สิ่งที่เราเจอ อย่าโทษว่าคำว่าไทยฝรั่งดีกว่านะนั่นคือสิ่งที่ยายจ๋ายืนยันเสมอ เนาะพูดถึงทุกคนเสมอว่าอยู่ที่บุญวาสนาคุณมาที่นี่คุณอาจจะแย่กว่าสามีเมืองไทยก็ได้มันอยู่ที่บุญวาสนาจริงๆแต่ถ้าเราเชื่อว่าเราต้องเจอคนดีเดินหน้าสู้ต่อไปนะคะมั่นใจในตัวเองเราคือคนสวยนั่นคือโอกาสของตัวเองอย่าได้แคร์ถ้าเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อน หรือสร้างกรรมให้กับใครแบบที่ยายจ๋าพูดมานะคะอะไรนี้คลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้ขอให้ทุกท่านเจอคนดีคนที่รักเรานะคะไม่ว่าคนไทยด้วยกันก็เช่นกันเนาะอย่ามาเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันเลยสงสารกันแน่นะคนทุกข์ยากหวังอนาคตอย่าหลอกลวงกันเลยเลิกเถอะความคิดแย่ๆนะคะเป็นมารชีวิตมารสังคมของ ในโลกออนไลน์แบบนี้เนาะ มันจบไม่สวยนะคะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ